ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ Plek ตู้ทึบทำกินอีกแล้วครับผม ตอนนี้ อยู่บางโฉลง เสร็จแล้วภารกิจที่หนึ่ง เดี๋ยวไปภารกิจที่สองครับ ที่ บางบ่อ แถวบางบ่อแหละ โอกาอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้รอทีมงานก่อน ทีมงานสองคนหนึ่งรอเอกสารอีกคนหนึ่งเข้าห้องน้ำ มาแล้วไปครับเดินทางต่อ ไปไหนอาจารย์
บางบ่อ ปลาสลิด มีกินทุกบ่อ
บ้าบ่อหนึ่งก็มีแต่ปลานิลนะ
วันนี้ก็มีปลานิล
มีปลาหมอคางดำด้วย
อะไรเป็นบางบ่อไม่ได้
กินทุกบ่อ
นะครับภารกิจต่อไป บางบ่อ มีแดดบ่เนาะวันนี้
ปูเซ็น100 ลัง นี่ลงดูวานที่สุดนะ ไม่ลงเมื่อเช้านี้เหมือนกันไหม6 โมง
มอหัวเฉียววันนี้รถบ่ติดว่ะ เป็นไปได้ยังไงวะ
จระเข้ ตำบลจระเข้ ลาดกระมัง
ลาดกระมัง
ลาดกระมังแต่ไม่เป็นกระมังมันลาดไม่ได้ กระมังกระมัง
ไม่ใช่ลาดกระบังนะลาดกระมัง
ดีนะไม่ลาดกูถัง
<laughs> ว่าไป รถห้างตะบัดดิ
ตำบลศรีษะจระเข้ก็เป็นตำบลหัวจระเข้
จระเข้อะไร ไทย
ศีรษะหัวเดียวกันนะ ว่ากันไป
เข้าข้างในดีกว่า ข้างนอกติดซะเหลือเกิน
เฮ้ย ขอสำเนาบัตรประชาชน ด้วยครับเพิ่งมีคนส่งมาแค่4 คน สมหมายวิทยาเอจุม เหลือ ยังไม่ส่ง ขอด่วนๆเลย
ด่วนอะไรไม่มีใครอยู่โรงงาน จะมาด่วนยังไง
แคปไปได้ไหม
ไม่ได้ เขาไปถ่ายสำเนา ที่เดิม ยูเทิร์น เกือกมานี่ติดเหมือนเดิม
เอาด่วนๆคุยอะไรออกมาข้างนอกแล้วมาด่วนๆมา ไม่รู้เรื่องอะไร ดำเนินการอะไรก็ล่าช้าไปหมด
เขาไม่จี้ตูดก็ไม่นั่นน่ะ
ออกไปถึงประเทศไหนก็ได้เพิ่งจะออกตัววิ่ง
เขาไม่จี้ตูดก็ไม่บอกอ่ะ
วันก็จะเอาช่วงไหนชั่วโมงก็จะเอาวันสุดท้ายอย่างเงี้ยเอาแล้ววุ่นวายแล้วอย่างเงี้ย
นี่ แบบใดล่ะทั้งนี้ โอ้ป้ายโค้งติดไหนเนาะ ร้านอาหารบ่
ต้มต้ม
ติดยูเทิร์นวะ อุตส่าห์หนีรถติด เส้นนอกเข้ามาเส้นใน ติดคือเก่า อ๋อ ติดรถยูเทิร์น ระวังเด้อจ้า ระวังเด้อจ้า เขาวิ่งข้างในอ่ะ มอไซค์เขาบ่ได้วิ่งข้างในเด้ รถล้อรถล้อ หอนมาแต่ไกลเลย เย้อ เออ หอนตลอดทางเลย
เอฟเอฟ
กล้องเด้อนี่กล้องเด้อกล้องเด้อ กุ้งเด้อน่ะ ไปแน่ไปแน่
ดีอยู่นะ ว่าผมว่าฮอกล้วย ฮอกล้วยนะ
นี่ใหญ่ๆไปเนาะแล้วก็ปล่อยถิ่มคือเก่า
เดี๋ยวก็บ่ได้เสียภาษีซื้อ นี่ว่ามันที่ดินว่างเปล่ามันจะล่อขาย
รถถังพี่น้องรถถัง
โอ้เสียงยังใส่สุดนอนอยู่ไหม นอนทางไหนเนาะ ลูก3หน่วย50ก็ได้แดงแป๊ดเพื่อน
ฮอดแล้วบางบ่อ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายใต้สะพานพระนาพี่น้อง ไปหาจุดหมายของเรา อ๋อสลับฝั่งกันเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เลิกเนาะ
In love in love
ตะกี้เปิดหม้อว่านี่หอมมือหอมไก่เลย
เออ
ปลาหม้อนี่หอมปุ๊บเลย ซุมื้อบ่เน้นเครื่องเทศเน้นกัญชาอย่างเดียว
เออ สดแต่น้ำ
ไปก็แซ่บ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  น้ำเกลี้ยงถ้วยแซ่บแซ่บแซ่บ
เน้นกัญชากับชูรส
เออ
เดินชากับบ่หอมเว้ย อืม
โอ้แน่นอน
รถไฟฟ้านะ
ลุก
ธุรกิจขายน้ำ ในหมู่บ้านนี่ไปส่งให้เลย โทรมาสั่ง แล้วมันขี่มอไซค์ไปส่งให้
อืม ต้องจังซั่นแหล้ว delivery เนาะ
อืม
ฮอดหม้องโลด
แพ็ค23 บาท
ต่อไปมาสิแล้วอยู่แพ็คที่5แพ็ค100ได้ต่อไป
ต้องคนขายได้หลายเนี่ยเบิ่งโลด
ใกล้ ใกล้แล้ว จะไปเปิดน้ำก๊อกมาให้กินนี่ยังไง สั่งแต่ขวดเปล่าสั่งแต่
อ่า
นี่มาบอกเปิดน้ำก๊อกใส่
ฝาก็เคาะเอาเนาะค้อนเคาะ
ปลาไอ้ก้อนยางคอป๊อกก้อนยางคอป๊อก
ค้อนยางเคาะเอา อ่า อันไหนมีพลาสติกก็เทน้ำร้อนใส่ เป่าลมร้อนให้มันหด เอ้ย หัวอย่างดี
ได้ ได้เป่าผมแล้วเป่า
ไก่ฮอดแล้วพี่น้อง อีกประมาณ1 กิโล จะถึงจุดหมายของเรา บ่มีแดดเลยพี่น้องบรรยากาศดี โอ้ยลูกพี่ข่อยนี่คือบ่สะกิดใจดอกวันนี้ อากาศแบบนี้
เขาปลื้มแล้วอากาศแบบ
เอาเหยียบปะลุงเหยียบ เหยียบเลยเอา แท็กซี่สายซิ่ง เฮ้ยเบรกเบรกนี่ รถเบนซ์
139ผมผ่าน139ผมผ่านเนี่ยจริง
นี่ฮะ สองลูกสามลูกร้อยนี่
ตามลูก50
บ่ต้องชั่งกิโลซ้ำ
ลูก 50พร้อมทานกิโล139
หอมแดงวะ
40 บาทเองไหมผมแดง
40 บาทนี่ก็กำไรท่วมท้นแล้วนะพี่หมา
อ่า
แล้วผมซื้อ50มาแล้ว
ซื้อมา4 โล5 โล100นะอยู่บ้านเขาขายอ่ะอยู่แถวศรีเกตนะ กำไรท่วมท้นแล้วนะมาขายโล40
ค่าน้ำมัน
ถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง
โอ้ยตรงนี้มันไม่ได้ไปรับอยู่นู่นหรอกมันมีศูนย์กระจายสินค้ามันอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ขับไปเอาอยู่นู่นหรอก
เอาไว้เจอกันใหม่
ใครขับใครจะเอาขับไปเอาอยู่นู่นเลยไหวเหรอ
คลิปหน้าครับผม